ถ้าประเทศไทยเป็นเหมือนรถเข็น รถคันนี้เข็นขึ้นหรือเปล่า
เข็นขึ้นนี่ฉันเข็นขึ้นประจำ ทำไมมันยากอย่างนี้วะ โอ๊ย ทางชันขนาดนี้จะเข็นคนเดียวยังไงไหวแล้วเนี่ย
มาป้าผมช่วย
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรป้าช่วงนี้ผมตกงาน เอ้าป้า คนป่วยอ่ะ
เดี๋ยวป้าไปดูเอง
ผมขอไปด้วยอย่าทิ้งผมนะ
ไปไปไปด้วยกันไม่ทิ้งไป ไปเกาะพี่เข้าไป
เดี๋ยวหมอช่วยนะคะ
เอาไปไปลูกไป
เดี๋ยวผมช่วย ตอนนี้ราคามันตกต่ำมากขายก็ไม่ได้ผมช่วยดีกว่า
ช่วยกันเร็ว
ล้อมันพังแล้ว
ทุกคนครับ ผมว่าเราไปช่วยพวกเขากันดีกว่านะครับ
อ้าวจะไปไหนล่ะ
ครับผมช่วยครับ
ไปเข็นมันแรงขึ้น
นี่ครับ
อดทนก่อนนะ
นี่เลยครับจะเสร็จแล้วนี่เลยครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ
เอาเร็ว
ไม่ช่วยกันเถอะครับ พวกเราแข็งแรงและเข้าถึงโอกาสได้มากกว่า เราทำทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะครับ
จะช่วยนะคะ
อย่างน้อย พวกคุณก็มีเสียง เสียงที่สามารถขับเคลื่อนสังคมได้ พวกคุณอาจไม่มีเวลา แต่คุณมีนวัตกรรมมาช่วยทุ่นแรง คุณมีทุนที่จะพัฒนาระบบ ทำให้ทางที่เข็นมันง่ายขึ้น มาช่วยกันเถอะครับ เพราะรถคันนี้มันไม่ใช่แค่ของพวกเรา แต่สิ่งที่อยู่บนรถคันนี้ มันเป็นของทุกคน
สำเร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ในวันที่รถคันนี้วิ่งช้าลง คนที่ยังไหว ยังมีแรง มีระบบอยู่ในมือ จึงต้องช่วย
เรียกร้องให้กับ ผู้มีอำนาจ ผู้ที่สามารถเสียสละได้เนี่ยออกมาช่วยกัน อดใจสักหน่อยหนึ่ง พยายามช่วยกันสักนิดนึงแล้วผมคิดว่า อีกไม่นานก็คงจะดีขึ้น คนไทยเราไม่ทอดทิ้งกัน